Madamsin พากินพาเที่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมค่ะวันนี้ Madamsin พากินพาเที่ยวก็พามาเที่ยวที่อัมพวานะคะ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามวันนี้แม่พามาวัดอะไรครับ
วัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีนี่อะไรดัง
โอ้ท้าวเวสสุวรรณดังสุดณตอนนี้
ท้าวเวสสุวรรณดังสุดเลย
ใช่
ผมว่ามีดังอีกเหมือนกัน
อะไรเหรอ
นี่ไงเขาเปิดเพลงนี้อะดังมาก <laughs> แต่เอาจริงๆที่สักการะคือท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเรื่องตอนนี้ดังแทบจะคู่จังหวัดสงครามแล้ว
ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยว Madamsin กับทิดย้อยจะพาเข้าไปดูนะคะแล้วก็ไปกราบไหว้ เราไปข้างในกันค่ะ
ครับผม
กราบพระพาเที่ยวทั่วไทย และชิมอาหารทั่วทุกถิ่นไทย ดูความสวยงามของธรรมชาติ Madamsin พากินพาเที่ยวทั่วไทย และชิมอาหารทั่วทุกถิ่นไทย ดูความสวยงามของธรรมชาติ รายการ Madamsin พากินพาเที่ยว
ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าท้าว
จ๋า หน้า เวสสุวรรณ
เวสสุวรรณแล้วนะคะ
ครับผมท้าวเวสสุวรรณนี่แม่รู้ไหมเป็นท่านเป็นเทพเทวอสูร
ว่า ใช่
แต่มีผู้คนเลื่อมใสไร้ความศรัทธามากมาย
มากมาย
นะวันนี้เราสองคนแม่ลูก
ค่ะ
ก็มาขอพรกัน
ชิมอาหารทั่วทุกถิ่นไทย ดูความสวยงามของธรรมชาติ Madamsin พากินพาเที่ยว รายการ Madamsin กราบพระพาเที่ยวทั่วไทย และชิมอาหารทั่วทุกถิ่นไทย ดูความสวยงามของธรรมชาติ รายการ Madamsin พากินพาเที่ยว รายการ Madamsin พากินพาเที่ยว รายการ Madamsin กราบพระพาเที่ยวทั่วไทย และชิมอาหารทั่วทุกถิ่นไทย ดูความสวยงามของธรรมชาติ Madamsin พากินพาเที่ยว
ท่านผู้ชมค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงแม่ ก็มาจะถามแม่แม่ดักแล้วผู้ชมมาวันนี้ ต้องถามเราว่าเราทำบุญเป็นยังไงบ้าง
เออก็มาก็บรรยากาศดีนะคะบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นมากๆ
ครับผมร่มรื่นตรงไหนเนี่ยแม่
แล้วเรามากลางวันเรามาช่วงนี้มันก็แดดอาจจะแบบว่าแรงนิดนึงนะคะ
ที่แม่บอกร่มรื่นคือใจเป็นสุขร่มรื่นที่เราได้ทำบุญ
ใช่ ใช่
นะครับผม
ค่ะก็อย่าลืมนะคะไทยเที่ยวไทยมาเที่ยวอัมพวาก็อย่าลืมนะคะมากราบไหว้
จุฬามณีครับ
ดูความสวยงามของธรรมชาติ
มาที่ไหนแม่พามาที่ไหน
วันนี้เราก็มานี่เลยมาที่อัมพวา
ที่ไหน อัมพวา
เรานั่งริมแม่น้ำเลย
แม่น้ำอะไรแม่
แม่น้ำอะไร
แม่น้ำแม่กีตาร์แปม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 ไม่รับด้วยแม่น้ำแม่กลอง
โอ้
อ่ะ
เออเลออันนี้ร้านอาหารอะไรลูก
ร้านอาหารเจ้าสำราญนะฮะ
เจ้าสำราญนะคะ
เขาว่าอาหารอร่อยสดเราก็ต้องมาทดลองชิมก็ให้สมกับชื่อ Madamsin พากินพาเที่ยว
กินพากินพาเที่ยว
ว้าลูกคออย่างทศพลไม่มะม่วงหิมพานต์
ว้า ค่ะวันนี้เราก็พามาทานอาหารอร่อยๆนะคะร่มรื่นริมแม่น้ำนะคะ
จ้ะ นี่
ก็แนะนำร้านนี้เลย
เป็นไงแม่
ร้านอะไร
ร้านเจ้าสำราญ
เจ้าสำราญ
ไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวร้านนี้นะถ้าเรือวิ่งมาเร็วไม่ต้องกลัวฮะที่จะไม่เปียกเปียกแน่นอนครับ
เอ้าทำไมต้องเปียก
น้ำสาดไงเรือเร็วแต่ถ้าเรือมาช้าไม่สาดแต่ร้านเขาร่มรื่น
โอ้เหรอ ถ้าเกิดว่าเรือมาถึงตรงนี้เราต้องวิ่งหนีเลยนะ
โอ้ยแม่แค่มาเลี้ยวมาเสานี้ก็วิ่งแล้วครับโอ้ยจะปล่อยให้มาถึงนี่ทำไมล่ะ
ค่ะมาดามก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันว่าอาหารที่เรือเจ้าสำราญนี่อร่อยขนาดไหน
ครับ เดี๋ยวเรือไม่มีเรือแม่ร้านเจ้าสำราญเฉยๆ
นะ โอ้ร้านเจ้าสำราญใช่ไหม
แม่ชอบต่อเติม
แล้วก็พูดเรือเมื่อกี้ทำไมอะแม่ก็ไปเรือเลย
แม่ติดใจอะไรกับเรือหรือเปล่า
<laughs> ก็วันนี้มาไม่ได้นั่งเรือ
วันนี้มาไม่ได้นั่งเรือแต่มาถึงแม่น้ำแม่กลองแล้วแต่เราไม่ได้นั่งเรือก็เหมือนแบบ แล้วก็ไม่มีเรือให้เราผ่านสัก
ค่ะช่วงนี้มันเศรษฐกิจมันเพิ่งเปิดนะคะเพิ่ง
ใช่ เปิดประเทศ
เริ่มเที่ยว
เรียกว่าเพิ่งเปิดประเทศ
ตอนนี้คนก็เริ่มมาก็ค
ครั่บ
อยๆเยอะแล้วแต่ก็ทุกคนก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อ่ะ ครับผม
กินร้อนช้อนกลาง
อ่ะ
แล้วล้างมือบ่อยๆนะคะ
ครับ
Madamsin สั่งอาหารไปแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารร้านเจ้าสำราญจะอร่อยหรือเปล่า
อ่ะ
รอสักครู่ค่ะ
รอสักครู่ครับ
พากินพาเที่ยว รายการ Madamsin กราบพระพาเที่ยวทั่วไทย และชิมอาหารทั่วทุกถิ่นไทย ดูความสวยงามของธรรมชาติ รายการ Madamsin พากินพาเที่ยว
ค่ะอาหารที่นี่
มาแล้ว
มาแล้วถ้าเกิดว่ามาที่นี่นะเรือเจ้าสำราญนะคะอย่างแรกเลย
เรือ ร้านเจ้าสำราญไม่มีเรือ
อ๋อ
มาอีกแล้วเราเรือ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยว อีกแล้วไม่ยอมผิดค่ะ
อ่ะ เรืออยู่ฝั่งนู้นเรือฝั่ง
ร้าน เจ้าสำราญ
ครับผม
นี่ก็เป็นแกงคั่วนะคะแกงคั่วหน่อไม้
แกงคั่ว แกงคั่วกา
ใส่ยอดอะไรลูก
ปู ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวเนาะ
ครับ
แล้วก็มานี่เลยค่ะ
อันนี้ปลาอะไร
ปลาอะไรปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลาเหมือนปู
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ
มีปูมีกุ้งมีปลาแล้วขาดอย่างแม่
มาเรามาชิมไอ้นี่ก่อน
ไม่เล่นมุกอ่ะแม่ไม่เล่นอ่ะ
อะไรนะ
ที่หนูบอกมีกุ้งมีปูมีปลาขาดอีกอย่างหนึ่ง
อะไร
น้ำเต้า
อ๋อแม่เล่นไม่เป็น
โอ้ยหยอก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 
เอาปลาก็พอแล้วลูก
ปลานะ
หรือว่ากุ้งดี
อะไร มีเสียไหมอะ
ฮะ
ยังไงแม่ รสชาติ
หอมกะทิ มีกลิ่นหน่อไม้
มีหน่อไม้ด้วย ยอดมะพร้าวด้วย
อร่อยปู
อร่อยปู
หวานเค็มมัน ในรสเดียวกัน
เค็มไม่มากเผ็ดก็ไม่มาก ต้องข้าวสักนิดนึง
อร่อย
อันนี้เนี่ยนะครับกับข้าวนิดๆ
รสเปล่าๆยังอร่อยเลยค่ะ กรอบ ใช้ได้ใช้ได้ทอดกรอบนอก <laughs> กรอบนอกนุ่มใน
โอเค
เอ๊ะวันนี้เป็นไรพูดผิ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 ดไปเรื่อยเลยลูกเอ้ย
แม่ช้อนกลางหาย
ช้อนกลางไงช้อนกลาง
นี่แม่ขโมยช้อนกลางมานี่
อืม
โทษแม่ครับ เหลือปลาไงดิ
ปลาโอเคไหม
โทษแม่
ช้อนกลาง
ไงแม่อร่อยปะ น้ำจิ้มเหรอ
ปลากระพงโอเคค่ะกรอบนอกนุ่มใน เค็มนิดนิด เนื้อปลามัน อร่อย
มันต้องเค็มอยู่แล้วปลาผมทอดน้ำปลาน้ำปลาบ้านใครหวานอ่ะ
อะไรนะ
กูทอดน้ำปลามันก็ต้องเค็มดิแม่เค็มนิดๆถูกแล้ว
อืม
น้ำปลาบ้านใครเขาหวาน
แม่ปิดไปแล้วลูกแม่ปิดไปแล้วทานที่อร่อยไหมคะ
ครับ
อือฮึ
ครับ
นิดนึง แนบ มันได้เด็ดตรงน้ำจิ้มแหละ
นะอร่อย confirm ค่ะปลาใช้ได้อร่อยแต่แม่ก็มานี่เลยค่ะกุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำก่อนเลย
แปลว่ากุ้งนี้กุ้งตัวเมีย
ฮะ
กุ้งตัวเมีย
รู้ได้ไงหนูรู้ได้ไง
อ้าวแม่บอกกุ้งแม่น้ำถ้าตัวผู้ก็ต้องกุ้งพ่อน้ำ
เออใช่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  ใช้มือเลยนะลูกเนาะ
แล้วแต่แม่เลยครับ
กุ้งเนี่ยมันจะเหนียวนิดนึงกุ้งแม่น้ำ
กุ้งเหนียวยังไม่เท่าไหร่ถ้าคนเหนียวนี่สุดยอดใช้ไม่ได้
อ่ะหนูบ้างอ่ะหนูตักเอง
ครับ
พี่จอย
ครับ
มือแม่เปื้อนแล้ว
ทำไงแม่
ฮะ
ทำไง
เปื้อนแล้วทำไง เปื้อนแล้วต้องใช้อะไรลูก
อ๋อกินอาหารเลย ต้องนี่เลย
กินอาหารทะเล
ถ้าอยากให้มือหอม
มือเปื้อนแล้ว
หลังจากกินเสร็จแล้วแม่มือยังเหม็นคาวติดค้างอยู่ต้องอันนี้เลยครับแม่ ผลิตภัณฑ์เจลล้างหมีหอมนี่ของ Madamsin
เป็นยังไงกินเป็นไง้
ต่อให คุณกินอาหารคาวหรือไปจับอะไรจะเหม็นทั้งวันทั้งคืนเจอเจลล้างหมีหอม Madamsin ของคุณแม่ไปเนี่ย ใช้เพียงแค่2หยดครับหอมทั้งวัน หอมทั้งวันไม่
แล้วที่หวานน่ะ
ไอ้ที่หวาน ก็ต้องจับหมายถึงว่าเอาล้างมือแล้วกันสัมผัสมือไงเฮ้ยหวานจริงเปล่า
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเจลล้างหมีหอม Madamsin นะคะ
ครับผม
แล้วก็มานี่เลยสบู่
สบู่Rose Perfect Soap
จ้ะ
ของคุณแม่
ของ Madamsin
เป็นสารสกัดแท้จากธรรมชาติ 100%
ค่ะ
นะครับผมเป็น
ใช้แล้วหน้าเนียนใช้แล้วฝ้ากระค่อยๆจางลงนะคะ
เป็นสารสกัด
แนะนำนะคะแนะนำ
นะฮะเป็นสารสกัดแท้จากธรรมชาตินี่น้ำมันกุหลาบป่าเราเอานำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับผม
ค่ะ
ไม่น่าทำไมวันนี้แม่แต่งหน้าได้ ทำงานทั้งวันและหน้ายังขาวใสไม่มีทิฏฐิ
สบู่ Madamsin สิคะ
ครับผม
ของดีจึงบอกต่อ
ของดี จ้า ใจตรงกัน
นี่เลยค่ะเราก็มาทานกันต่อนี่ปูหล่นปูหล่นเลยปูหล่นเลย นี่ปูหล่นก็ต้องมีขิง
สำหรับผมนะถ้าหยุดที่กุ้งผมขอจบที่กุ้งนะ มันมากมันอร่อย มันเยิ้มๆผมดูหล่น ขออนุญาตนะครับ
เค็มมัน
ตกลงจะเค็มหรือจะมัน แม่
มาดาม confirm ค่ะ อาหารที่ร้าน
เจ้าสำราญ
เจ้าสำราญ อร่อยถูกปากแน่นอนค่ะผ่านไปผ่านมาอัมพวาอย่าลืมนะคะ
ครับ ครับผม
มาทานอาหาร ร้านเจ้าสำราญกันนะคะ confirm อาหาร confirm ว่าอร่อยค่ะเดี๋ยวมาดามกับทิดย้อยขอทานก่อนนะคะ
ครับผม
โอ้ยอิ่ม
แม่
ครับ
มือหนูเหม็นคาวตะกี้ก็ตอนที่ว่ากินกุ้งกินปลาเนาะ
อ่า จ้ะ
ตอนนี้แม่อิ่มแล้วผมก็ขออนุญาตแม่
อืม
ใช้มือเดี๋ยวมันมีกลิ่นคาวค้างอยู่ทำไงล้างกันแล้วอ่ะ
หนูต้องใช้ Madamsin ล้างสิครับ
อะไรคือ Madamsin แม่
น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น
อ๋อเจลล้างไอ้หมีหอมที่แม่ประกาศอยู่เนี่ยนะ
ใช่
มันช่วยล้างได้เหรอ
จะล้างมือก็ได้ล้างของหนูก็ได้
ล้างของแม่
ของแม่ก็ได้
และถ้าถือว่า ซอกนิ้วหรือเล็บเป็นแผลแบบคือมันแผลอับเนี่ยล้างหอมหมด
ออกหมดเกลี้ยงรับรอง หอมสะอาด
คือมันไม่ได้ว่าไอ้คำเมื่อกี้คือแผลไม่ได้หายนะแต่ช่วยลดกลิ่นอับในแผลเล็บนะครับผม
นิ่ม ใช่
ล้างได้หมดและไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับผมก็
ค่ะ
โอ้โหแม่หน้าบ่ายโมงกว่าทำงานกันมาทั้งวันแม่หน้ายังเป๊ะ
บ่ายโมงอะไรนี่เย็นแล้วลูก
หน้าแม่ยังเป๊ะเลยหน้าแม่ทำอะไรมา
หน้าแปะ แปะ
เป๊ะแปะแปะนี่คนจีนหรืออะไรเนี่ยหน้าแปะ
หน้าแปะมาก
<coughs> หน้าเป๊ะหน้าเป๊ะ
ก็คือหน้าเป๊ะมากต้องใช้สบู่
สบู่อะไรแม่
Madamsin
โรสเพอร์เฟกต์โซฟ
น่าใช่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมทนเพราะเป็นสารสกัดแท้จากธรรมชาติ 100% เป็นน้ำมันกุหลาบป่านำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับผม
แล้วเกิดใช้แล้วหน้าจะขาว
สาย
หน้าจะเนียน ฝ้ากระก็ค่อยๆค่อยๆเลือนลาง
เลือน หายไป
จ้ะแล้วก็จะแต่งหน้าติดทนนานนะคะอันนี้ Madamsin confirm เลยนะคะทำให้หน้าสะอาดอืม
เดี๋ยวยังข้องใจกับเจลล้างนี่หรอและกี่หยดนะแม่ถึงเป็นแผลอับอะไรเป็นอะไร
ว่า ใช้หนึ่งหยดหรือสองหยดก็ได้ลูกขวดหนึ่งใช้ได้2 เดือนเลยนะแม่จะบอก
เราให้ขั้นต่ำคือเดือนกว่าๆเพียงใช้แค่2หยดเท่านั้นหยด2 หยดหอมทันทีที่ใช้ป่ะเนี่ย
จ้ะ หอมทันทีที่ใช้
แล้วถ้าเขาซื้อไปไม่หอม
Madamsin ยินดีคืนเงิน
คุณเห็นแล้วนะครับคุณรับฟังนะจากปาก Madamsin เองนะครับผม
ค่ะ ถ้าซื้อไปไม่หอม Madamsin ยินดีคืนเงินเลยนะคะ
ครับ
ใช้ดีจึงบอกต่อค่ะสำหรับวันนี้ Madamsin กับพี่จอยก็
เดี๋ยว อาหาร
ทานหมดแล้ว
ฮะ
ก็ confirm เลยว่าอาหารร้านนี้อร่อยมากร้าน
เจ้าสำราญ
เจ้าสำราญถ้าคลิปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะขอฝากกด
นี่ ไลค์
กด
แชร์
กด
สับตะไคร้
กด
กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ค่ะสำหรับพี่จอยกับมาดามซินไปก่อนนะคะ
ครับผม รายการ Madamsin พากินมาเที่ยว
อ๋อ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 ใช่ใช่ใช่
แล้วก็กดฝากกดติดตามมันได้นะคะแล้วก็ถ้าอยากดูคลิปเราเยอะก็กด
กระดิ่ง
กระดิ่งที่ YouTube นะฮะช่องหรูหราหมาเห่าโปรดักชั่น
ค่ะแล้วก็อีกรายการหนึ่ง
นะฮะหรือ ก็นั่นแหละรายการ Madamsin พากินมาเที่ยวที่ช่องหรูหราหมาเห่าโปรดักชั่น
อ๋อเหรอคะ
ครับผมเป็น
แล้วอีกรายการหนึ่ง
ไม่มีแม่เรายังคิดอยู่
รายการแม่ไงแม่จะไลฟ์สดนะ
อ๋อทางด้าน TikTok ครับนี่ติดตามด้วย
ค่ะติดตามด้วยนะคะ
Madamsin นะ2526ใช่ไหมแม่จ้า
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยครับทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก TikTok นะฮะเราจะไลฟ์สดกัน2คนแม่ลูก
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
สำหรับวันนี้แม่ลูกทำบุญแล้วก็ทานข้าวกันอิ่มแล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนสำหรับคลิปนี้
อ่ะ ครับผม
Madamsin กับพี่จอยต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใครอยากให้ไปไหนไปบอกหน้าเพจ Madamsin พากินพาเที่ยวได้เลยนะครับ
รายการ Madamsin พากินพาเที่ยว รายการ Madamsin กราบพระพาเที่ยวทั่วไทย และชิมอาหารทั่วทุกถิ่นไทย ดูความสวยงามของธรรมชาติ Madamsin พากินพาเที่ยว